ไวยากรณ์ 느라고 นะคะใช้ร่วมกับกริยา ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่า เพราะมัวแต่ก็เลยนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 한국에 오자마자 바로 한국어 공부를 시작하기 어려운 이유가 있었어요? มีเหตุผลที่ยากนะคะที่จะเริ่มเรียนภาษาเกาหลีทันทีที่มาถึงเกาหลีไหมนะคะ เหตุผลที่ไม่สามารถเรียนเกาหลีทันทีที่มาถึงได้นั่นเองนะคะ มีไหมเนาะ 그때는 새로운 환경에 적응하느라고 공부를 시작할 수 없었어요. ตอนนั้นน่ะนะคะเพราะมัวแต่นะ เพราะมัวแต่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ก็เลยอะไรคะ ไม่สามารถเริ่มเรียนได้นั่นเองนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ 어제 이사하느라고 힘들었지요. เมื่อวานน่ะ มัวแต่ย้ายของก็เลยเหนื่อยใช่ไหม อีซาเนี่ยหมายถึงว่าการย้ายนะคะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอย่างเช่นการย้ายบ้านอะไรแบบนี้นะคะ 네, 그런데 다행히 친구들이 많이 도와줬어요. ครับ ก็อย่างนั้นแหละนะคะ ก็เหนื่อยอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็อะไรคะ ค่อยยังชั่วหน่อย ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนแบบเยอะมากเลยนะคะ ก็คือเพื่อนเขามาช่วยในการย้ายของนั่นแหละนะคะ 머리를 감느라고 전화를 못 받았어요. เขาบอกว่า มัวแต่สระผมอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ 병원에 다녀오느라고 지난주 수업에 올 수 없었습니다. ก็คือเขาบอกว่า เพราะว่ามัวแต่ไปโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยไม่สามารถมาเรียนได้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วิธีการใช้นะคะรากศัพท์ที่ตัดออกไปแล้ว มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ใช้ 느라고 ทั้งหมดนะคะ 읽다 읽느라고 걷다 거느라고 다녀오다 다녀오느라고 구하다 구하느라고 살다 사느라고 ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ 느라고 มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้ 느라고 ทั้งหมดนะคะ 찾다 찾느라고 읽다 읽느라고 가다 가느라고 쓰다 쓰느라고 다녀오다 다녀오느라고 먹다, 먹느라고 걷다, 걷느라고 마시다, 마시느라고 구하다, 구하느라고 살다, 사느라고 นะคะ ประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ เติมคำลงในช่องว่างนะคะ 아침에 집에서 급하게 나오다, 급하게 나오다 ก็เป็น 급하게 나오느라고 옷을 뒤집어 입었다 ก็คือเขาบอกว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตอนเช้าในตอนเช้าอ่ะ มัวแต่รีบออกจากบ้านนะคะ ก็คือ급하게ก็คือการแบบเร่งรีบเร่งด่วนนะคะ มัวแต่รีบออกจากบ้านนะคะ ก็เลยอะไรคะ ใส่เสื้อผ้านะคะ กลับด้านนะคะ 가족과 처음 여행을 갔을 때 사진을 찍다. 사진을 찍다 ก็เป็น 사진을 찍느라고 정신이 없었다 เขาบอกว่าตอนที่ไปเที่ยวครั้งแรกกับครอบครัว มัวแต่อะไรคะ มัวแต่ถ่ายรูป ก็เลยไม่มีสตินะคะ ก็เลยไม่มีสตินะ มัวแต่ถ่ายรูป ก็เลยไม่มีสติสตังค์ที่จะทำอะไรนะ 한국에 온 지 얼마 안 되었을 때 낯선 환경에 적응하다 อันนี้นะคะ 적응하다 ก็เป็น 낯선 환경에 적응하느라고 마음의 여유가 없었다 นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ ตอนที่มาเกาหลีได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ มัวแต่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่อะไรคะ ไม่คุ้นเคย ก็เลยอะไรคะ ก็เลยไม่ค่อยสบายใจนะคะ ไม่ค่อยสบายใจนะ 직장을 옮기고 바쁘게 지내다, 바쁘게 지내다 ก็เป็น 바쁘게 지내느라고 고향에 있는 가족에게 연락도 못했다 เขาบอกว่าย้ายงานนะคะ แล้วก็มัวแต่ยุ่งอยู่จนอะไรคะ จนไม่สามารถนะคะ จนไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวที่บ้านเกิดได้นั่นเองนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ